พาพี่น้องมาจูดบั้งไฟน้อยเล่นครับย้อนอดีตนะครับมื้อนี้เฮ็ดมือเองนะครับถ่าน3ถ่าน4นะครับ พี่น้องนะครับเอาขี้เกียจมาเฮ็ดซื้อมาเมื่อวานครับอันนี้เป็นเฮ็ดจากกาบกล้วยเด้อครับเฮ็ดจากกาบกล้วยนะครับแล้วก็ใส่สายยางฮัดตีนะครับแล้วก็มัดเอาง่ายๆครับมื้อนี้ครับบ่แม่นทอพัสลอนนะครับเฮ็ดบั้งไฟง่ายๆนะครับมาจุดลองเบิ่งครับพี่น้องว่ามันจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับตอนนี้ก็กำลังจะหาแนวมาอ้อยใส่นะครับหาแนวมาอ้อยใส่นะครับมือเนี่ยยังแห้งครับโอ้ยเจ้าใส่หลายมันเปลือง มันเปลืองบึบเลยนะอันนี้ก็เรื่องความปลอดภัยครับที่หนึ่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเห็นบั้งไหมครับเนี่ยบั้งก็เกือบคืบนะครับความใหญ่ก็เกือบท่อแป๊บน้ำท่อน้ำที่ว่าเฮาใส่ในบ้านเฮานะครับเบิ้งครับเอากำลังขึ้นแล้วครับกำลังจะขึ้นเขาบ่เขาบ่ก็โดนแต่ลุ้นระทึกนะครับเฮ็ดเป็นการเฮ็ดหมื่นในรอบหลายหลายหลายเฮ้ยไม่ประทันเลยใส่อ่ะไทยประทันเลยครับประทันไม่กล้องบ่สามารถจับได้ครับพี่น้องครับเร็วครับเร็วแน่ครับจวดเลยครับจวดจัดบั้งที่สองครับเป็นบั้งบ้านในบั้งใหญ่นะครับบั้งร้องบั้งใหญ่นะครับบั้งนี่จูดเปลี่ยนบั้งจูดเมื่อกี้เสียงรถไถดังโพดนะครับอันนี้ก็เฮ็ดเป็นอวบมานิดนึงนะครับกาบกล้วยครับเห็นไหมครับกาบกล้วยสิจวดบ่อ้าวเริ่มแล้วโอ้พูดแล้วไม่ดัดลมใส่อะไปไว้อะไรอีหลีมันดัดลมมันดัดลม
ไปไว้แต่
มันเลี้ยวอีหลีมือมันเลี้ยวนะครับมันแหนมบ่ทันครับเนี่ยอันนี้บังนี่คือสีซาอยู่บังที่สามคนนะมีหอดมืออ้อยเต็มที่ครับเต็มที่บังเนี่ยเบิ่งไกลๆก่อนเสร็จแล้วจุดก็ได้นะครับบังนี่บังใหญ่ครับเนี่ยใหญ่เติบครับอ๋อจับตาดูให้ดีครับมันขาดหรอบ่เออมีอยู่มีอยู่มีอยู่ใหม่มาใหม่มาแล้วใหม่มาแล้วเอามันคือจังซ่าแท้มันมือป่ะล่ะเอาแล้วครับเอาแล้วครับเออเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ้าวควันแล้วครับควันแล้ว โอ้ ไม่ ไสอ่ะ เว้ย ถิ่มใส่ครับ ถิ่มใส่มาแล้ว ใส่อ่ะ เออ
ถืกนกแล้ว
ถืกนกเนี่ย เอา ไปแล้วครับ
ฝีมือแต่
เห็นบ่ แนม แนม แนมเห็นบ่ ลงใส โอ้ ครับเนี่ย ตึม ที่สี่บั้งสุดท้ายนะครับ มันยังบ่ทันจบนะครับ บั้งที่สี่บั้งสุดท้ายนะครับ บั้งนี้บ่แน่ใจว่าสิแนมเห็นจั่งบั้งสามบั้งก่อนหน้านี้บ่นะครับ เพราะว่ามันเฮ็ดกินต่ำ บ่แน่ครับ เบิ่งก่อน เพราะว่าชนวนมื้อนี้ก็ ชนวนอันสุดท้ายนี่บ่ค่อยโอเคปานใด ก่อนหน้านี้เป็นชนวนใส่กระโพกครับ อันนี้ก็เป็นคือเก่านะครับ เฮ็ดจากอันกาบกล้วยนะครับ กาบกล้วยนะครับ บั้งไฟกาบกล้วย สมัยโบราณนะครับ บ่ได้ใส่ PVC นะครับ ตอนนี้กำลังสิเอาเผาหัวมือก่อน ไอ้ไส้ก่อน สำลีชุบ โอ้ คือหลายแท้ นี่ นั่นเลยครับ เบิ่งลุ้นนำกันครับ เอา ตอนนี้ก็จะมาจูดเป็นบั้งสุดท้ายนะครับ บั้งที่สี่ ก่อนอันนี้มันแนมบ่ทัน บั้งนี้บ่แน่ครับ อาจสิแนมทันบ่จัก หรือมันขึ้นบ่ขึ้น เพราะว่ามือบ่ค่อยแห้งปานใดครับ มือประมาณ 80 เปอร์เซ็นต์ 90 เปอร์เซ็นต์นะครับ แต่สำคัญคือว่าชนวนไส้มันสิไหม้บ่ซั่นล่ะครับ เบิ่งทางพุ้นครับ กำลังจุดธูปจุดเทียนอยู่นะครับ บั้งนี้ก็ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป เข้าบ่ <laughs> ว่าตัว จามฟิกฟิกฟิก สู้ขาข้างครับพี่น้อง สู้ขาข้าง โอ้ โอ้ย มือบ่แห้งครับ มือบ่แห้ง ทั้งมือเป็นก้อนหลายนะครับ เป็นเบิ่งเพียงครับ เบิ่งเพียงครับ เป็นกากอยู่ครับเนี่ย เป็นกากอยู่ ว่าตัวมือบ่แห้งนะครับ <laughs> จนหางไหม้ครับพี่น้องครับ เอา สุดท้าย บั้งสุดท้าย บ่ลงครับ เอ้ย บ่ขึ้นครับ ขึ้นบ่ฮู้จักลงครับเนี่ย เอา โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องที่ตามครับ สวัสดีครับ